คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมได้ทำเกี่ยวกับเกม Crystal of Atlan แล้วนะครับผมจริงๆก็ไม่เชิงว่าเป็นคลิปสุดท้ายหรอกนะครับคือแค่อยากจะออกมาแจ้งข่าวให้เพื่อนๆที่ติดตามเกมนี้อยู่เนี่ยได้รับทราบกันเฉยๆแล้วว่าผมอาจจะไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้แล้วเนาะแล้วก็คลิปเนี่ยจะไม่ได้ลงคลิปนี้เป็นหลักแล้วนั่นเองนะครับคือในอนาคตถ้าเกมนี้มีการอัปเดตอะไรที่น่าสนใจออกมานะครับหรือมีไกด์อะไรบางอย่างที่ผมอยากจะแนะนำเนี่ยผมก็อาจจะยังทำคลิปออกมาให้ดูอยู่เนาะแต่ว่าก็อาจจะเป็นแบบนานๆทีอะไรทำนองนั้นก็เลยแบบอยากจะมาแจ้งข่าวให้เพื่อนๆที่ติดตามเกมนี้อยู่เนี่ยได้รับทราบกันก่อนเนาะที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่ผมจะย้ายไปเล่นเกมใหม่นะหรือแบบเปลี่ยนเกมหรือเลิกเล่นบางเกมไปเลยอะไรแบบนี้ผมจะไม่ได้ทำคลิปออกมาบอกเนาะพอไม่ได้ทำคลิปออกมาเพื่อนๆที่ติดตามเกมนั้นอยู่ก็ไม่ทราบนะครับว่าอีผมเลิกเล่นไปแล้วหรือแบบอะไรยังไงนะก็จะมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ถามเกี่ยวกับเกมเก่าๆเรื่อยๆนะครับทุกคนผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าผมจะเปลี่ยนไปเล่นเกมใหม่หรือเลิกเล่นอะไรยังไงก็ควรจะทำคลิปออกมาแจ้งข่าวให้เพื่อนๆที่ติดตามอยู่ได้รับทราบกันด้วยเนาะเพื่อนๆก็จะได้แบบไม่จำเป็นต้องติดตามผมต่อแล้วอะไรประมาณนี้เนาะหรือแบบว่าย้ายไปเล่นเกมใหม่ด้วยกันอะไรแบบเนี้ยเนาะเอออย่างน้อยก็สื่อสารกับผู้ติดตามหน่อยก็น่าจะดีนะครับผมก็เลยคิดว่าก็ควรจะทำเป็นคลิปนี้ออกมาแจ้งข่าวเนาะเติมเกม Crystal of Atlan ในราคาถูกกว่าเติมเองได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็กแถม Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเข้าไวผ่อนได้แถม point สะสมมีสิทธิ์รับแพ็กเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้นแล้วทีนี้นะครับถามว่าทำไมผมถึงต้องเลิกเล่นเกมนี้ด้วยทั้งๆที่วันก่อนเนี่ยก็เพิ่งลงคลิปของเกมนี้ไปใช่ไหมครับจริงๆมันจะมีอยู่สองเหตุผลด้วยกันนะเหตุผลแรกก็คือผมจะย้ายไปเล่นเกมใหม่นะครับอ่ามีเกมใหม่แล้วก็เลยจะลดความสำคัญของเกมนี้ลงเนาะแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับนิสัยส่วนตัวของผมเองนะครับที่แบบเกี่ยวกับการเล่นเกมนะมันเป็นนิสัยการเล่นเกมของผมเองเนาะซึ่งเดี๋ยวอันนี้จะแบบมาบ่นๆมาพูดคุยเรื่อยเปื่อยนะครับให้ทุกคนได้ฟังกันเนาะว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับเหมือนเพื่อนมานั่งคุยกันนะครับหรือมานั่งฟังผมบ่นอะไรแบบเนี้ยเออก็ลองมานั่งฟังกันดูแล้วกันเนาะแล้วก็เผื่อเพื่อนๆอยากจะพูดคุยสอบถามหรือเสนอความเห็นหรือแบบเออแสดงความเห็นส่วนตัวของเพื่อนๆด้วยอะไรแบบนี้เนาะเราก็จะได้แบบเออมาคุยกันนะครับทุกคนโอเคทีนี้มาดูเหตุผลที่หนึ่งของผมกันนะครับว่าไอ้ที่ผมเลิกเล่นไปเพราะต้องย้ายไปเล่นเกมใหม่เนี่ยมันคือเกมไหนนะครับก็คือผมจะย้ายไปเล่นในส่วนของเกม Path of Exile หรือว่า พี โอ อี นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้เนี่ยเขามี patch ศูนย์จุดสาม อัปเดตมานะครับซึ่งเป็น patch ใหญ่มากๆแทบจะแบบเหมือนเกมใหม่เลยนะใครที่ติดตามผมมาตั้งนานแล้วนะครับก็จะรู้นะว่าผมชอบเล่นเกม พี โอ อี นะครับตั้งแต่ patch ศูนย์จุดหนึ่งเนี่ยผมก็เล่นมาเรื่อยๆเลยยกเว้น patch ศูนย์จุดสองนะที่แบบมันค่อนข้างน่าเบื่อนะก็เลยหายไปตั้งแต่เดือนแรกๆเลยนะครับทุกคนแต่ว่าผมก็ยังรอเกมนี้เนี่ย patch ใหม่เนาะมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับไม่ได้แบบเลิกเล่นไปเลยเนาะจนในที่สุด ศูนย์จุดสาม ก็จะมาวันที่ สามสิบ นี้แล้ว ผมก็เลยแบบอ่ะได้เวลาที่ผมจะกลับไปเล่น พี โอ อี สอง แล้วนั่นเองเนาะซึ่งใครที่อยากจะตามมาเล่นด้วยเนี่ยก็ตามมาได้เลยนะครับเพราะว่าวันที่ สามสิบ สิงหานะเขาเปิดให้เล่นฟรี สาม วันเนาะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องซื้อหรือเสียตังค์ซื้อเลยเล่นได้ฟรีทุกคนนะครับถ้าเพื่อนๆเล่นแล้วชอบค่อยซื้อตัวเต็มเล่นก็ได้เนาะหรืออะไรยังไง ค่อยว่ากันอีกทีนะแต่ว่าเขาจะเปิดให้ลองเล่นฟรีทุกคนนะทั่วโลกเลย สาม วันนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบ สิงหาถึงวันที่ สอง นั่นเองเนาะอ่าอันนี้ก็คือเหตุผลแรกนะครับก็คือแบบผมจะย้ายไปเล่น พี โอ อี นั่นเอง แล้วทีนี้ถามว่าในเมื่อจะย้ายไปเล่น พี โอ อี แล้วทำไมพี่ไม่เล่น Crystal of Atlan ไปด้วยล่ะเออทำไมไม่เล่น สอง เกมคู่กันไปเลยนะครับทำไมต้องเลิกเล่นด้วยเนาะก็จะมาในส่วนของข้อสองนะครับที่มันเป็นนิสัยการเล่นเกมของผมเองนะก็คือเวลาผมเล่นเกมสักเกมใดเกมหนึ่งเนี่ยผมจะจริงจังกับเกมนั้นมากๆนะครับเป็นผู้เล่นที่แบบไม่สามารถเล่นเกมไหนชิวๆได้เลยนะถ้าเกมนั้นผมรู้สึกว่าชอบหรือสนุกเนี่ยผมจะทุ่มเกือบจะทุกอย่างเลยไปที่การค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับเกมนั้นนะครับเพื่อเล่นเกมนั้นให้มันแบบเข้าถึงแก่นแท้อะไรประมาณนั้นนะคือพยายามเข้าใจเกมนั้นให้มันมากๆเข้าใจว่ามันมีทริคอะไรวิธีการเล่นแบบไหนอะไรยังไงประมาณนี้นะคือแบบต้องเข้าใจมากที่สุดเลยก็เล่นจริงจังมากๆนะครับทุกคนใครที่ติดตามผมมานานแล้วเนี่ยจะรู้ว่าเวลาผมเล่นเกมไหนเนาะคือผมจะจริงจังมากผมจะแบบมีทริคมีอะไรมาให้ดูตลอดนะครับทุกคนเพราะว่าผมค่อนข้างซีเรียสกับเกมนั้นนั่นเองนะพอมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ทุกเกมที่ผมเล่นเนาะมันต้องใช้เวลาในการเล่นเกมนั้นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับต่อวันนะวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกมไหนมันต้องเคลียร์อะไรต่างๆเยอะหน่อยก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงมากๆบวกกับผมต้องทำคลิปด้วยเนาะซึ่งผมทำคลิปทุกอย่างคนเดียวนะครับผมอัดคนเดียวนะครับอัดเองตัดคลิปเองลงคลิปเองทำปกคลิปเองคิดทุกอย่างเองคือทุกอย่างอ่ะผมทำเองคนเดียวหมดเลยไม่ได้มีใครช่วยทำให้เวลาทำงานของผมมันก็เยอะตามไปด้วยเนาะพอต้องทำคลิปทำงานด้วยนะแล้วก็ต้องเคลียร์เกมด้วยอะไรแบบนี้วันหนึ่งมันก็แบบแทบจะหมดไปแล้วนะครับทุกคนจนไม่มีเวลาแบ่งไปเล่นแบบเกมที่ สอง สาม สี่เนาะผมก็เลยแบบไม่สามารถที่จะเล่นหลายเกมได้นั่นเองนะครับผมทีนี้ในเมื่อวันที่ สามสิบ นี้เนี่ยผมจะได้ย้ายไปเล่น พี โอ อี เนาะผมก็น่าจะได้ทุ่มทุกอย่างไปที่ พี โอ อี นะครับซึ่ง พี โอ อี สอง เนี่ยมันก็แบบรายละเอียดเยอะด้วยเนาะ patch ใหม่ผมก็ต้องไปศึกษาใหม่นู่นนี่นั่นอีกคือเวลามันยิ่งเยอะไปมากกว่าเดิมก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะสุดท้ายผมก็จะได้ทิ้ง Crystal of Atlan ไปนะครับแล้วทีนี้นะครับนอกเหนือจากเหตุผลตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของเกมใหม่ที่จะเปิดในอนาคตนอกจาก พี โอ อี สอง ด้วยเนาะเพราะว่าช่วงเดือนตุลาเนี่ยมันจะมีเกมใหม่เปิดเยอะมากนะครับแล้วก็มีบางเกมที่แบบผมอยากจะเล่นมากๆด้วยแบบเออรอมานานแล้วอะไรประมาณเนี้ยสุดท้ายผมก็คงจะไม่ได้ย้อนกลับมาเล่น Crystal of Atlan เหมือนเดิมนะเพราะว่าถ้าเกมใหม่มาเนี่ยผมก็คงจะได้ย้ายไปเกมใหม่เต็มตัวนะครับยังไงซะ พี โอ อี สอง เนี่ยอย่างมากถ้าเล่นแบบเอาแบบเบื่อๆเนาะก็สักเดือนสองเดือนมันก็น่าจะไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะครับทุกคนแต่ถึงแม้ว่าจะเบื่อ พี โอ อี สอง ไปแล้วมันก็ยังมีเกมใหม่มารองรับอยู่ดีไงมันก็เลยแบบอ่ะผมก็จะได้เปลี่ยนเกมใหม่ไป เรื่อยๆนะครับส่วนเกมเก่าอย่าง Crystal of Atlan เนี่ยมันก็จะไม่มีเวลาหรือไม่มีช่องว่างให้ผมแวะกลับมาเล่นนั่นเองเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกกันแหละว่าผมไม่สามารถที่จะเล่นหลายๆเกมควบคู่กันไปได้นะครับผมมันต้องเล่นแบบทีละเกมทีละเกมไปอะไรประมาณนี้นะครับผมเออดังนั้นก็เลยเป็นเหตุผลทั้งหมดเนาะว่าเออผมน่าจะไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ Crystal of Atlan เป็นหลักเหมือนเดิมแล้วนะจนถึงที่ว่าก็อาจจะได้เลิกเล่นไปเลยอะไรทำนองนั้นเนาะเออก็เลยมาแจ้งข่าวให้เพื่อนๆทุกคนได้รับฟังกันนั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากเนาะแค่มานั่งบ่นมานั่งฟังมาแจ้งข่าวให้เพื่อนๆรับทราบกันเฉยๆนะครับส่วนใครที่อยากจะย้ายไปเล่น พี โอ อี สอง ด้วยกันเนี่ยก็เตรียมข้อมูลอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับทุกคนไปดาวน์โหลดเกมรอไว้นะครับอัปเดตเกมไว้เนาะแล้วพอถึงเวลาที่เกมเปิดเนี่ยเราก็มาเล่นพร้อมๆกันเนาะในวันที่ สามสิบ สิงหาที่จะถึงนี้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับคลิปถัดไปเนี่ยผมก็น่าจะได้เริ่มลงเกี่ยวกับ พี โอ อี แล้วเนาะใครที่อยากทราบข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ พี โอ อี สอง เนี่ยก็รอติดตามกันได้เลยนะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ